เสียงกาน้ำทำยังไง มาดูกันครับ สวัสดีครับผมเซ็ปต้านะครับผม พอดีเห็นสาม mention มาว่าอยากให้เซ็ปต้าสอนดูดกาน้ำอย่างนั้นเหรอ <laughs> เฮ้ย จะรู้ไปทำไมนะ <laughs> แต่ว่าไหนๆก็ขอมาแล้ว อ่า ก็เดี๋ยวจะสอนแล้วกันนะ ก็ที่เซ็ปต้าใช้นั้นเป็นเสียงแบบดูดลมเข้า ไม่ได้ปล่อยออกนะครับ อย่างแรกเลยให้หายใจเข้าแบบว่าให้มีเสียงแบบอย่างเงี้ย ต่อไปลองดูดลมเข้าเยอะขึ้น เหมือนหายใจเข้าทางปากเยอะขึ้นอะไรเงี้ย ก็จะได้อารมณ์แบบอย่างเงี้ย นั่นแหละครับ <laughs> ถ้ามันยังไม่บีบพอ อาจจะต้องใช้วิธีบีบเส้นเสียง หรือดูดเสียงให้แรงขึ้น ดูดลมให้แรงขึ้นนะฮะ มันก็จะได้ประมาณนี้ มันอาจจะไม่ใช่การน้ำซะทีเดียวนะ แต่ว่าก็ลองคลำๆดูแล้วกัน แบบว่าบีบน้อยลงบีบเพิ่มขึ้น อันนี้ก็ก็ต้องลองดูแล้วกันนะ เพราะเพราะว่าคอแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดชื่นชอบ กดแชร์ รีทวีต รีอะไรก็ว่าไปก็ฝากตัวด้วยครับผม เซ็ปต้านะครับ ขอบคุณครับ อะไรวะเนี่ย